ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาชมศึกษาร่วมกันนะครับ พระ หลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่หลัง หลังหนังสือนะศูนย์ห้า บล็อกหน้าวงเดือน หลังเสาอากาศนะครับ ตามที่เขาเล่นหากันมีหลายบล็อกนะครับ ลักษณะพระมีหลายแบบแต่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็มีนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ อายุพระหกสิบ หกหกสิบสองปี ดูผิวพรรณวรรณะนะครับอันนี้ลมดำลมดำได้หลุดล่อนออกไปแล้วนะฮะดู หน้าของท่านก็บล็อกนี้ก็จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ความคมชัด เป็นพระ ปั๊มนะฮะ ศูนย์ห้า บล็อกหน้าวงเดือนนะครับมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ มีการก๊อปปี้ถอดพิมพ์กันหลายพิมพ์หลายแบบเพราะฉะนั้นบล็อกหน้าวงเดือนให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เป็นเส้นเนี่ยเป็นเส้นแตกของแม่พิมพ์นะครับให้เพื่อนๆดูชัดๆดูวงเดือนก่อนนะครับ จะมีบางบล็อกที่เข้าใจผิดผมว่าที่ก๊อปปี้กันเป็นทอดๆ เพื่อนจะเห็นเส้นไหมครับเส้นแตก โค้งเนี่ย โค้งโค้งเห็นไหมครับ โค้งมานี้ใต้ฐานมานี้มาขึ้นตรงนี้ เห็นไหมครับ รอยพวกนี้ ถอดพิมพ์หรือว่าแกะบล็อกใหม่ก็ทำทำไม่เหมือนนะครับแล้วก็ แล้วก็ฐานตรงนี้ จะไม่เหมือนที่ก๊อปปี้หรือว่าแกะใหม่นะครับ เห็นไหมครับมาขึ้นตรงนี้อันนี้คือวงเดือนนะครับ ดูสีผิวโลหะเส้นสาย เยอะมากนะครับ ดูใบหน้าท่านนะครับจะมีรอยแตกหน่อยๆเป็นพระปั๊มอาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คงไม่คลาดเคลื่อนกันเยอะนะครับด้านข้างอันนี้รอยด้านข้าง อ่าก็จะมีเส้นวิ่งเห็นไหมครับเส้นวิ่งด้านข้างคมๆอย่างเงี้ย อันนี้ดูคร่าวๆครับดูแค่วงเดือนก่อนนะครับ วงเดือนวงเดือนวงเดือนเนี่ยวงอยู่ใต้ฐานมานี่มาขึ้นตรงนี้ อันนี้คือวงเดือน ดูเสาอากาศอ่าดูเสาอากาศก่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆดูไหมครับเสาอากาศจะคมๆเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ รอยปั๊มเหรียญปั๊มปั๊มกระแทกก็จะมีเส้นวิ่ง มีเส้นเยอะนะครับ นี่อันนี้มาตัดตรงนี้ ไม่เหมือนกันนะครับ ก๊อปปี้ถอดพิมพ์ก็จะวิ่งไม่ค่อยเหมือนกัน ตัวไม้โทนี่ก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับนี่หางชอช้างพวกนี้นี่จะวิ่งมานี่วิ่งผ่านหัวงองูจะชัดเลยนะครับเป็นเส้นเลย ขึ้นนี้มาออกชอช้างนี่ครับเนี่ยบล็อกวงเดือน ดูคร่าวๆนะครับเอาแค่นี้ก่อนนี่เสาอากาศ ตัวหนังสือเนี่ยลักษณะจะมีเงานะครับ เนี่ยจะมีเงาเป็นเส้นซ้อนตรงนี้ เนี่ยเป็นเส้นเหมือนเงานูนขึ้นมานะครับเป็นขยื่นหน่อยๆอะไรเงี้ยตรงข้างในข้างในนะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นขยื่นอ่ะตัวยันนะครับ ตำหนิมีเยอะนะครับบล็อกนี้ รอยตำหนิ ลักษณะตัวหนังสือฟอนต์หนังสืออะไรพวกนี้ก็จับผิดได้นะครับ ผิวพรรณวรรณะเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมีร่องรอยขอบ ปั๊มตัด ลักษณะฟันตัดก็จะไม่ค่อยคมนะครับก็จะตัดได้ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับฟันตัดเพราะพระหนามากนะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง เฉลี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับลักษณะฟันที่รอยคมคมที่เหลือก็จะเป็นรอย รอยแบบ ฟันไม่คมนะฮะที่มันตัดทะลุเข้าได้แต่ไม่คม เห็นไหมครับ เอาแค่นี้ก็แยกได้ครับ ไม่เหมือนกัน บล็อกถอดพิมพ์ไม่เหมือนนะฮะผิวก็จะดำดำลมดำใหม่นะครับ เอาแค่วงเดือนนี้ก็ต่างแล้วครับมีความเข้าใจผิด ผมว่าวงวงเดือนนี้น่าจะเป็นบล็อกบล็อกแม่พิมพ์ จะมีวงเดือนอีกแบบที่เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนผมว่านะครับศึกษาร่วมกันลองเพื่อนลองไปหาเปรียบเทียบดู ใบหน้าก็ไม่ค่อยเหมือนนะครับใบหน้าท่านจะใหญ่พิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับ ชัดสีสันโลหะ เห็นไหมครับ ใบหน้าท่านจะใหญ่พิเศษเพราะว่า เป็นการถอดพิมพ์บางบางอันก็แกะใหม่ถอดพิมพ์ก๊อปกันไปนะฮะแล้วก็เพี้ยนไปเรื่อย เพราะไม่ได้ก๊อปจากพระต้นฉบับ แค่ก๊อปนะครับผมว่านี่เห็นไหมรอยเงาตัวยัน เสาอากาศก็ไม่เหมือนกันนะครับรอยวิ่งเส้นแตกเนี่ย ให้เพื่อนไปดูนะครับ ตัวหนังสือฟอนต์ก็จะเพี้ยนต่างกันนิดหน่อย เอาแค่นี้พอนะครับดูคร่าวๆ ไปดูวงเดือนก่อนนะครับวงเดือนจะขึ้นตรงนี้ เนี่ยใต้ฐานยาวมานี่มาขึ้นตรงนี้ เป็นเส้นชัดเจน ฐานบัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนนะครับเส้นวิ่งพวกนี้เป็นรอยปั๊มธรรมชาติผิวโลหะก็จะสวยเป็นธรรมชาติคมชัดสวยนะครับ ต่างกันนะครับ ผมคิดว่าบล็อกมาสเตอร์ น่าจะประมาณนี้ ให้เพื่อนได้ศึกษานะครับเอาไปเปรียบเทียบกันดู